สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อปนะครับอ่าเป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้ผมรู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้เข้ามาร่วมคอร์ส Ultimate Vision นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าสิ่งที่คาดหวังก็คือว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้ในส่วนของเทรนอาชีพใหม่ๆนะครับ รวมทั้งแนวโน้มของธุรกิจ ที่จะสร้างความมั่งคั่งในอนาคต วันนี้นะครับผมรู้สึกว่า เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็เปิด vision ของตัวเองให้กว้างมากขึ้น วันนี้นะครับสิ่งที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งนอกจากที่จะ เราจะเปิดโอกาสโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ย การเรียนรู้เทรนอาชีพใหม่ๆหรือรู้มากกว่าคนอื่น ในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านับว่าเป็นโอกาสทองของเรานะครับวันนี้ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมคอร์สนี้และคิดว่าเพื่อนๆที่มาร่วมคอร์สนี้ก็จะได้รับความรู้และสร้างธุรกิจไปร่วมกันขอบคุณมากครับ ครับความรู้สึกหลังจากที่ได้สัมมนากับอาจารย์เอกนะครับทั้งสองวันก็ทำให้ได้รับรู้ถึงในเรื่องของเทรนด์ธุรกิจและก็อาชีพแนวโน้มในอนาคตนะครับจนอีกห้าปีข้างหน้าครับที่เราจะสามารถที่จะ รู้ในส่วนของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและความมั่งคั่งนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ได้จากการสัมมนาครั้งนี้ก็จะไปปรับใช้ในการประกอบธุรกิจในอนาคตรวมทั้งโปรเจกต์ที่ผมได้วางไว้เองในส่วนของว่าอาชีพที่เราจะทำในอนาคตที่จะส่งมูลค่าให้กับผู้คนจำนวนมากแล้วก็หวังว่า ขอบคุณอาจารย์นะครับก็คืออาจารย์เอกที่ได้มาแชร์ข้อมูลในวันนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้รับในวันนี้ก็จะไปปรับใช้ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกฎปาเรโตในส่วนของความรู้ในของ T Half Acre อะไรต่างๆก็จะไปปรับใช้ในการทำธุรกิจในอนาคตแล้วก็หวังว่า connection ที่เราเราได้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ช่วยต่อยอดในการส่งเสริมให้ธุรกิจเราขยาย connection มากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นและจะทำให้เราประสบความสำเร็จไปด้วยกันขอบคุณมากๆครับ